สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย วันนี้จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องบดสับนะครับผมเครื่องปั่นรุ่นยี่ห้อ ELF นะครับผมรุ่น 2004T นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นโถแก้วนะครับผม นะครับเรามาแกะดูกันเลยนะครับผมเราซื้อมาจากออนไลน์นะครับผมการที่เราซื้อของจากออนไลน์เนี่ย เวลาเราก่อนที่จะแกะกล่องเราควรจะถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับ เพื่อเกิดปัญหาอะไรเราจะสามารถเคลมเปลี่ยนได้นะครับผมนี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผมสินค้าจะ รีวิวให้ดูเสร็จแล้วผมก็จะทำการ ทดลองใช้ก่อนไปนักสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมา ลงคลิปให้ดูว่าใช้ดีไม่ดี ส่วนฝาครอบเขาเป็นพลาสติกนะครับผมชอบขอบตรงยางมากเลยที่ผมชี้ให้ดูนะครับผมซึ่งว่าขอบยางเนี่ยมันจะติดกันเลยนะครับผมส่วนใบมีดก็ให้มา4ใบพัดนะครับผม เราก็จะใส่ลงไปแค่นั้นเองนะครับผมก็โอเคนะครับผมในราคาแค่300 กว่าบาทนะครับผมปกติ699 บาทนี่นะลดราคาเหลือ300 กว่าบาทเองเท่านั้นในช้อปปิ้ง Lazada นะครับผม ก็ ปกติผมจะใช้เครื่องปั่นอีกแบบนึงแต่เครื่องปั่นอีกแบบนึงมันสามารถแบบปั่นแบบเป็นน้ำเป็นอะไรอะไรแบบนี้ได้นะเป็นแค่ ปั่นน้ำแข็งปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องการที่เราจะปั่นบดละเอียดเช่น กระเทียมพริกนะครับผมหรือว่าเต้าหู้นะครับผมคือเราจะปั่นแบบหยาบๆแล้วก็ไม่ผสมน้ำนะครับผม ปั่นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยโปรตีนเกษตรอาหารเจอาหารมังสวิรัติอะไรอย่างงี้มันก็จะค่อนข้างที่เครื่องปั่นแบบเป็นโถยาวมันจะค่อนข้างที่จะไม่ตอบสนองนะครับผมในเรื่องของการใช้งานอันนี้เป็นโถแบบนี้มันจะตอบสนองได้นะครับผมปั่นได้ เราก็จะสามารถปั่นหยาบได้นะครับผมนี่เป็นโถแก้วนะครับผมเขาก็จะมี พลาสติกรองให้ด้วยนะครับผมโถแก้วจะดีกว่าพลาสติกนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมเคยซื้อโถ เครื่องบดนะครับผมบดสับเนี่ยเป็นแบบพลาสติกปรากฏว่า ปั่นเห็ดทำน้ำยาขนมจีนปรากฏว่าร้าวนะครับผมใช้แค่ครั้งเดียวร้าวเพราะนั้นแล้วพี่ๆทุกท่านถ้าจะใช้ไม่แนะนำนะครับผมอย่าไปซื้อให้ซื้อแบบเป็นโถแก้วแบบนี้นะครับผม นะครับผม เป็นโถแก้วจะดีกว่านะครับผมหรือว่าเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับผมตอนแรกผมก็จะซื้อแบบเป็นอลูมิเนียมแต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันมองไม่เห็นมันจะต้องมองฝามันคือมันมองโถไม่เห็นแต่ว่ามันมองที่ฝาเอานะครับผมแต่ว่าผมอยากได้แบบสไตล์แบบว่ามองที่โถเลยนะครับผมโถใสๆอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นฝาทึบแต่ว่ามองที่โถเอาแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะความกว้างความ ในการมองเห็นมันจะเห็นชัดเจนกว่านะครับผม นะครับพลาสติกแบบนี้ก็ลองไปซื้อใช้ดูนะครับผมเป็นพลาส นะครับผมลองไปซื้อใช้ดู แล้วผมเคยซื้อแบบเป็นโถแก้วอีกแบบนึงอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมราคา1,000 กว่าบาทปรากฏว่ายางมันให้เป็นขอบยางแค่นิดเดียวตรงฝามันอะแล้วก็คือต้องถอดออกใส่เองถอดออกใส่เองแล้วคือมีความยุ่งยากนะผมว่าแบบนี้ที่ติดมาผมถือว่าอันนี้ตอบโจทย์สำหรับผมผมประทับใจนะผมในราคาที่ถูกย่อมเยาแล้วก็ประทับใจกว่าราคา 1,600 1,600 ที่ผมซื้อมาอยู่บ้านแม่นะครับผมซึ่งไม่ชอบ อย่างแรงนะครับผมเพราะว่าพลาสติกมันค่อนข้างที่จะเวลาใส่ยากแล้วก็เวลาปั่นอย่างเงี้ยมันจะใส่ยากนะครับผมอันนี้ก็คือติดกันเลย นะครับผมอันนี้มันก็จะเป็นแบบว่า เป็นตัวปรับได้2จังหวะนะครับผมมีเบอร์1เบอร์2อะไรอย่างนี้ละกันนะผมแล้วก็จะเสียบเข้าไปมันก็จะหมุนได้ ลองเทสดูนะครับผมประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะผมยี่ห้อ ELF นะครับผมรุ่น 200T นะครับผมโถแก้วนะครับลองไปซื้อใช้ดูนะครับผมก็ตอบโจทย์ว่าดีนะครับผม ราคาถูกย่อมเยาวขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ